ครับสวัสดีพี่น้องชาวนครปฐมนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตำบลห้วยม่วงของสสแอนะครับ ผมได้รับรายงานมาว่าปีนี้ราคากุ้งตกต่ำเป็นอย่างมากนะครับ รวมถึงราคาต้นทุนต่างๆที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบ ไม่ว่าจะเป็นค่าไฟฟ้าซึ่งสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ เลยได้เข้าใจว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยก็จะส่งคนที่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับด้านการเกษตรนะครับ อย่างอาจารย์เดชรัตน์นะครับ อย่างสสเพชรกรุณพล อย่างสสหนุ่มนะครับ ซึ่งเป็นบุคลากรที่อยู่ในกรรมาธิการการเกษตรด้วย แล้วก็เป็นคนที่อยู่ในทีมนโยบายการเกษตรด้วย ก็หวังว่าจะรับเรื่องของพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงกุ้งเข้าสู่สภาและให้เกิดการแก้ไขปัญหาโดยเร็วนะครับ ก็ฝากความคิดถึงไว้ยังพี่น้องชาวนครปฐมด้วยครับ รวมถึงขอขอบคุณท่านนายกอบตนิธิโรจน์นะครับที่อยู่ในพื้นที่ต้องขอขอบคุณมากที่ให้พื้นที่ครับ ขอบคุณครับ